ครับก็สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวโปรแกรม Autopost นะครับ ก็โปรแกรม Autopost นี้เนาะครับสำหรับ ท่านที่ซื้อไปเนาะครับ ก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้มาก็จะมีไฟล์วิดีโอการสอนใช้งานครับ แล้วก็หรือว่าท่านที่สะดวกดูวิดีโอก็จะมีเป็นอีบุ๊กนะครับในการสอน ส่วนตัวโปรแกรมก็จะคือ Autopost เนี่ยนะครับ Facebook พอเปิดออกมาก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อันดับแรกเราก็ไปที่ Setting นะครับ เลือกที่ Account นะครับ แล้วก็ อันนี้ยังไม่ต้องสนใจนะครับพอดีผมทำค้างไว้ ก็ เลือกที่ App นะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ รอให้โปรแกรมประมวลผลสักครู่ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ ก็จะคือหน้าตาล็อกอินนะครับ ก็ให้คลิกตรงลูกศรลงล่างนะครับ ให้เลือก เป็นอะไรก็ได้นะครับตอนนี้ผมจะเลือกเป็น 11026900681 เนี่ยนะครับ เลือกแล้ว รอสักครู่นะครับ ให้ ลูกค้าทำการล็อกอินเลยนะครับ ผมก็จะล็อกอินนะครับ ครับ ตอนนี้ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็ เมื่อทำการล็อกอินเสร็จแล้วให้ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กดตกลงนะครับ จะเป็นเฉพาะครั้งแรกที่ลูกค้าซื้อโปรแกรมเราไปนะครับ แต่ครั้งที่2ก็ไม่ต้องตกลงแล้ว พอล็อกอินเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวดูกันนะครับ ก็กดตกลงไปต่อนะครับ เมื่อกดตกลงแล้วหน้าตาที่เราล็อกอินก็จะปิดไป แล้วเราก็จะได้ username ของเราก็เป็นชื่อ Facebook ของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เรากด ปิดนะครับ เมื่อกดปิดเสร็จแล้วให้เรามาตรงที่ setting เหมือนเดิมนะครับ เลือกที่ option เราจะตั้งค่าได้ เป็นการหน่วงเวลาของการโพสต์นะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งไว้ 30 แต่ทางที่ดีก็ตั้งไว้ประมาณ 30 ก็พอเพื่อ ไม่ให้โพสต์เร็วเกินไปนะครับ ถ้าสามารถตั้งต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ตั้งเสร็จแล้วให้กดเซตด้วยนะครับ ในที่นี้ผมยังไม่ตั้งนะครับ โอเคครับ ต่อไปกดที่ add message นะครับ เราก็ใส่ข้อความของเรานะครับ ตรง message นี่นะครับ ก็ให้เราเตรียมข้อความของเราไว้นะครับ ที่เราจะโพสต์ ตอนนี้ผมเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดคลุมดำทั้งหมดแล้วก็กดคัดลอกได้เลยนะครับ แล้วก็นำมาวางครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ข้อความแล้วก็นำมาวางแล้วต่อไปก็เป็นการ add รูปนะครับ สามารถ add ลิงก์ได้ด้วยนะครับ ใน message ข้อความนะครับ อย่างเช่นผมก็ add ลิงก์ Facebook ของผมไปนะครับ ก็ต่อไปก็ทำการเพิ่มรูปหรือใครจะโพสต์อย่างเดียวก็ได้ ไม่เพิ่มรูปก็ได้นะครับ แต่ผมเพิ่มนะครับ ก็กดที่ Photo นะครับ ส่วนเมนู New Folder เอ้ย ขออภัยครับ ส่วนเมนู Message Folder กับเมนู Photo Folder นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันของเรากำลังพัฒนานะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน 2 อันนี้คือ Message กับ Photo นะครับ ก็ให้คลิกจุด 3 จุดนี้นะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะเปิดหน้าต่างขึ้นมา เราก็สามารถเลือกไดรฟ์ที่เราเก็บรูปของเราได้เลยนะครับ เช่นตอนนี้ผมจะ test นะครับ ก็เป็นรูปที่เราจะโพสต์ก็คือรูปนี้นะครับ โปรแกรมก็จะดึงรูปมาเสร็จแล้วเราก็กด add to queue นะครับ ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา นี่คือกลุ่มทั้งหมดของเรานะครับ ลืมบอกไปนะครับ โปรแกรมนี้สามารถโพสต์หน้าเพจได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเพจนะครับ ก็ไม่สามารถโพสต์ได้ ถ้าท่านใดสามารถเลือกตามเป้าหมายได้ด้วย โดย เช่นอยากได้กลุ่มตลาดหารส่งขายเพื่อความงามทุกชนิด ก็เราก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ เช่นจะโพสต์แค่กลุ่มเดียวนะครับ หรือว่าใครอยากโพสต์กลุ่มหมดก็กด check all นะครับ แต่อันนี้ผมจะโพสต์แค่กลุ่มเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวสักไม่ดีกว่าครับ เดี๋ยว test สัก 2-3 กลุ่มครับ ตอนนี้ผมก็เลยเดี๋ยวปิดใหม่นะครับ เช่นผมจะโพสต์กลุ่มเซลล์แล้วก็ Shop and Shop นะครับ แล้วก็กลุ่มขายสินค้าในเฟซนะครับ สัก 3 กลุ่มก่อน แล้วก็ให้ทำการกดโอเคนะครับ แล้วให้มาดูที่แท็บ Message อีกครั้งครับ เห็นว่าโปรแกรมก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็จะบอกเวลาของเรานะครับ เวลาตรงเป๊ะทุกอย่างวันเวลาเนี่ยครับ กลุ่มก็จะเริ่ม watching ก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังที่เราตั้งหน่วงเวลาใน setting option เมื่อกี้นะครับ จาก 30 วิก็เริ่มนับถอยหลังไป เรารอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca. A minha amiga Fran desce com dedinho na boca.
นะครับ ตอนนี้โปรแกรมโพสต์ได้ประมาณ 1กลุ่มแล้ว
Os descarados.
แต่ที่เราตั้งมาคือ 3 กลุ่มนะครับ อันนี้โปรแกรมก็กำลัง จะโพสต์กลุ่มที่ 2 ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรา ดูกลุ่มที่ 2 กันต่อนะครับ ส่วน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันโพสต์จริงหรือโพสต์เล่น ให้เราเข้ามาที่ delete message from Facebook นะครับ ให้เราคลิกที่อันแรกของโพสต์นะครับ แล้วให้เรากดที่ show me นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เพราะโปรแกรมใช้งานด้วย นี่เห็นไหมครับ อันนี้โพสต์ที่ 2 ก็เริ่มไปแล้ว ก็จะ โพสต์ต่อไปนะครับ เนี่ยครับก็ได้แล้วเนี่ยก็นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราโพสต์ไป 3 กลุ่มนะครับ อันนี้ก็กลุ่มแรกก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็โพสต์ได้สะดวก ก็ นี่ก็ตัวอย่างนะครับ สามารถกดถัดไปถัดไปกด Show Me ได้ตลอดนะครับ
Os descarados.
ก็ดูว่าโปรแกรมผิดพลาดไหมแต่ส่วนมากก็ไม่ผิดพลาดนะครับ ที่ลูกค้าซื้อไปก็รีวิวมาพอสมควรก็โอเคค่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อโปรแกรมได้นะครับ ที่ Facebook นะครับ Auto Post นะครับ Thaipremine นะครับ ก็ เดี๋ยว ผมแปะลิงก์เฟซไว้ข้างล่างวิดีโอนะครับ ส่วน ราคาโปรแกรมเท่าไหร่แพงไหมก็ไม่แพงนะครับ ราคาโปรแกรมก็อยู่ที่ 550 บาทนะครับ ก็ถูกสุดๆแล้วนะครับ ทีมงานก็ support ตลอดนะครับ ก็ โปรแกรมเป็นระบบ auto ป้องกันการโดนบล็อก Facebook นะครับ โพสต์ข้อความในลิงก์โพสต์ลงในแฟนเพจก็ได้นะครับ
Os descarados.
หน้า wall ถ้าดู วิดีโอการสอนการใช้งานโปรแกรมที่ท่านซื้อของเราไปไม่เข้าใจก็ให้เราไปติดตั้งโทรไปสอนทางมือถือได้นะครับ โดยเราจะโทรไปท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการโทรนะครับ ใช้งานง่ายด้วย โปรแกรมเป็นระบบถาวรนะครับ มีกลุ่มให้ประมาณ 2,000 ถึง 3,500 กลุ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ